สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับเช้านี้นะครับกับไร่นายโกนะครับ ก็สิมาอัปเดตเรื่องราวนะครับของโซลาร์เซลล์นะครับ เวลาประมาณ2โมงนะครับ2โมง2โมงเช้านะครับ2โมงกว่าๆนะ15นาทีนะครับ2โมง15นาที นะครับเราก็มาเบิ่งกันน้ำไหลครับ แดดก็บ่ฮ้อนนะครับ แต่ว่า โซลาร์เซลล์นี่สิไหลใน ระบบเขาเรียกว่าความเข้มของแสงนะครับเท่านั้นนะครับ บ่เกี่ยวกับว่าแดดสิฮ้อนบ่ฮ้อนนะครับผม มาเบิ่งกันนะครับว่า นี่ครับ กินกระแส71ครับผม71นะครับ71นะครับ แต่ว่า น้ำก็ไหลนะครับ ไหลแห้งอยู่ครับผม เต็มท่อนะครับ ระยะย่อนลึกกะประมาณ25เมตรนะครับ ไหลตามนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เนาะครับเนาะเอาบริหารจัดการน้ำเอานะครับ การที่ว่าไหลเต็มท่อบ่เต็มท่อนะครับบางคนอาจจะ ลดใส่เพื่อให้เต็มท่อนะครับเราต้องเบิ่งปริมาณน้ำนะครับ ปริมาณน้ำว่าต่อชั่วโมงนะ มันได้จักพันลิตรนะครับ มันได้จักลิตรต่อชั่วโมงนะครับผมคำนวณกันจังซี่นะครับ บ่เกี่ยวกับว่าไหลค่อยไหลแห้งนะครับเต็มท่อบ่เต็มท่อนะครับแต่ว่า คันใดปริมาณน้ำหลายนะครับสเปคมันบอกนะครับผม นะครับได้น้ำแล้วก็เลี้ยงปลานะครับมาเบิ่งปลากันนะครับ มีน้ำก็มีปลานะครับในนาก็มีข้าวนะครับผมเราก็มาเลี้ยงปลากันไว้กิน เป็นอาหารนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้มันหน้าแล้งครับมันแล้งแล้ววังแล้งวังหันน่ะบ่มีคือสิบ่มีลูกปลาพันธุ์ปลาออกมาขยายพันธุ์นะครับเราต้อง มา เลี้ยงปลานะครับ ไว้รับประทานเองนะครับ เวลาน้อยแล้ว ก็เฮา